สวัสดีค่ะพบกับข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบชุดตรวจ ATK หน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์พร้อมด้วยอุปกรณ์กีฬาและทุนการศึกษาค่ะเพื่อสร้างความปลอดภัยในการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แก่โรงเรียนชุมชนวังหลุมวิทยาคารตลอดจนโรงเรียนในสถานศึกษาสังกัดสพฐ.และกศน.จำนวน 40 แห่งที่จังหวัดพิจิตรค่ะ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยดร.ชัยรัตน์จำนงการที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการร่วมพิธีมอบชุดตรวจ ATK หน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์พร้อมด้วยอุปกรณ์กีฬาและทุนการศึกษาเพื่อสร้างความปลอดภัยในการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 พร้อมสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่ผู้เรียนในโรงเรียนชุมชนวังหลุมวิทยาคารตลอดจนโรงเรียนและสถานศึกษาในสังกัดสพฐ.และกศน.จำนวน 40 แห่ง โดยมีพระครูพิสิทธิ์ธรรมโมภาสเจ้าอาวาสวัดต้นชุมแสงซึ่งเป็นศิษย์เก่ากศน.รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรรักษาราชการแทนนายอำเภอทับคล้อศึกษาธิการจังหวัดพิจิตรผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 รักษาการผู้อำนวยการกศน.จังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงครูนักเรียนและประชาชนเข้าร่วมในพิธีค่ะณโรงเรียนชุมชนวังหลุมวิทยาคารอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร โดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวแสดงความชื่นชมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 ที่ปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้เข้ากับสภาวะการการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่รับผิดชอบทั้ง 6 อำเภอเป็นอย่างดีในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานทั้งแบบออนไลน์และออนไซต์เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดในกลุ่มนักเรียนครูบุคลากรทางการศึกษารวมไปถึงผู้ปกครองและประชาชนในพื้นที่ค่ะ โดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดการศึกษาในโรงเรียนและสถานศึกษาจึงได้นำชุดตรวจ ATK พร้อมด้วยหน้ากากอนามัยมามอบให้กับสถานศึกษาทั้ง 40 แห่งแบ่งเป็นโรงเรียนประถมศึกษาสังกัดสพป.พิจิตรเขต 2 รวม 27 แห่งและสถานศึกษาสังกัดกศน.รวม 13 แห่งที่จะเป็นด่านแรกในการสร้างความปลอดภัยและความมั่นใจในการส่งบุตรหลานมาโรงเรียนซึ่งประกอบไปด้วยชุดตรวจ ATK จำนวน 800 ชิ้นหน้ากากอนามัยจำนวน 50,000 ชิ้นเจลแอลกอฮอล์จำนวน 1,609 หลอด พร้อมทุนการศึกษาอีกกว่า 20 ทุน รวมจำนวน 20,000 บาทค่ะ ตลอดจนอุปกรณ์กีฬาฟุตบอล วอลเลย์บอล ตะกร้อ และชุดกีฬา แก่โรงเรียนชุมชนวังหลุมวิทยาคาร และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านวังหลุม ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นการทลายทุกข้อจำกัดด้านการจัดการศึกษา แม้มิใช่หน่วยงานในการกำกับดูแล แต่พร้อมที่จะบูรณาการการทำงานร่วมกับภาคการศึกษา เครือข่ายเอกชน การเมืองการปกครองและชุมชนค่ะ เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาและการเรียนรู้ให้กับคนไทยทุกช่วงวัย และในโอกาสนี้ค่ะทางด้านพระครูพิสิทธิ์ธรรมโมภาสเจ้าอาวาสวัดต้นชุมแสงศิษย์เก่ากศน.ที่ศึกษาต่อจนจบระดับปริญญาเอกได้กล่าวชื่นชมนโยบายกศน.ว้าว 5D พรีเมียมของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการว่าเป็นการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงจริงๆค่ะ
ในส่วนของกศน.ที่มีความผูกพันใกล้ชิดและก็ลึกซึ้ง กับพระอาจารย์เองในฐานะที่พระอาจารย์ได้รับโอกาสจากกศน.อำเภอตะพานหินที่ได้ให้โอกาส พระอาจารย์ได้ เรียนในระดับม.ต้นม.ปลายของกศน.อำเภอตะพานหิน จึงมีความผูกพันอย่างลึกซึ้งและใกล้ชิด จนมาถึงปัจจุบันทุกวันนี้ ได้ เรียนต่อจนจบในระดับปริญญาเอก เพราะได้รับโอกาสจากกศน.อำเภอตะพานหิน ในส่วนของพระอาจารย์ที่มองเห็นกศน.ที่ให้โอกาสแล้วก็ให้ความสำคัญกับ พระเณรกับคนทั่วไปเนี่ยโดยเฉพาะให้อาชีพกศน.เนี่ย ให้อาชีพกับคนที่สนใจกศน.เนี่ย ให้ทำมาหากินกับคนที่สนใจ และก็กศน.เนี่ยได้ให้โอกาสกับคนทุกเพศทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพที่สนใจกศน.ที่พระอาจารย์ได้ สัมผัสและเล็งเห็นคุณประโยชน์ที่กศน.มอบให้กับ หน่วยงานต่างๆให้กับองค์กรต่างๆให้กับชุมชนต่างๆโดยเฉพาะภาคีเครือข่ายของกศน.มีทุกภาคส่วนแสดงให้เห็นว่ากศน.เนี่ยเข้าถึงและให้โอกาสได้ทั่วถึงแล้วก็ให้อาชีพได้อย่างทั่วถึงจึงมีความสำคัญ อย่างยิ่งในสังคมปัจจุบันที่ได้รับโอกาสจากกศน.
พระอาจารย์ได้มองเห็นความเปลี่ยนแปลงในของการ ประเมินของ 5D Premium ที่กศน.ที่เป็นผลงานชิ้นโบแดงจากรัฐมนตรี ช่วยกระทรวงศึกษาธิการที่มีการพัฒนา ของกศน.ระดับ 5D Premium เป็นผลงานชิ้นโบแดงที่พระอาจารย์ได้มองเห็นแล้วก็ได้สัมผัสจากการพัฒนาของกศน.ในทางที่ดียิ่งขึ้น จากการ ประเมิน จากครูจากสถานที่จากนักศึกษาและผลสัมฤทธิ์ของผู้ที่ เข้ามาศึกษาและได้จบภาคการศึกษา จึงเห็นความสำคัญจากนโยบายของรัฐมนตรีช่วย ในส่วนของ 5D Premium